สวัสดีนะครับ ช่วงนี้ก็ผมเริ่มเดินเกี่ยวแขนงบางต้นบ้างนะครับ เริ่มที่จะเข้มขึ้นนะครับ โดยรวมชุดหนึ่งก็เพิ่งจะกลางเนาะบางต้นเนี่ยต้นเหมือนต้นแบบนี้นะครับเขาก็ แตกยอดมาก่อน ก็คือระบบรากเขาปกตินะครับ หลังจากที่เราตัดลูกเนี่ย ก็เลย ออกยอดมา แรกๆเลยนะครับ สังเกตง่ายๆเนาะต้นที่แต่งกิ่งไว้ให้ปุ๋ยสองสัปดาห์เนี่ย ยอดต้องปลีมาใหม่นะครับแต่ถ้ามัน ล่วงเลยเป็น สามสัปดาห์สี่สัปดาห์เป็นเดือนเดือนกว่าเนี่ยก็ระบบรากเราผิดปกตินะครับเนื่องจากวิเคราะห์ง่ายๆนะหลังลูกก็ต้นโทรมนะครับ เนื่องจากว่าเราไว้ผลแบก อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าปุ๋ย ล่าช้า ก็จะเป็นต้นที่ ฝืนมายากหน่อยนะครับ ก็ลักษณะเหมือนที่สวนผมเนี่ยก็เยอะหน่อย เราก็เลยวางแผนไปทำทวายเนาะนี่ นี่เพิ่งจะมาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งแปลงตรงนี้ก็ สิ้นชีพไปสองต้นเนาะ ให้ลูกปีที่สองเนาะ นี่ครับระบบไฟท็อปส่วนใหญ่ไฟท็อปสองต้นนี้จำได้ดีนะครับ ลงใหม่ไปแล้ว เพิ่งจะโตนี่สองปี โดยรวมก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เดินเกี่ยวแขนงที่แบบว่าอยู่ข้างใน คือถ้าไม่โดนแสงเนี่ยก็จะเอาทิ้งนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน ขึ้นมาเข้มสักหน่อย พวกนี้กินปุ๋ยตรงนั้นนะครับก็เป็น มันก็จะมี ทั้งประโยชน์และก็ พวก โทษมันก็มีผ่านพวก ธาตุอาหารเนาะ เนี่ย ที่อยู่ข้างในมันไม่โดนแสงนะครับก็จำเป็นต้องเกี่ยวทิ้งส่วนใหญ่แล้วผมจะจะเอาทิ้งหมดนะครับนี่ ก็ จะเดินเกี่ยวทุกวันเนาะ เก็บ รายละเอียดหน้างานเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เราเพิ่งพ่นยาเนาะวันนี้นี่ นี่ต้นที่กลางปกติ ต้นที่เพิ่งจะมาเนี่ยแบบนี้ก็มีเนาะหางปลาทูเนี่ย มีลูกด้วย ลูก ในสองลูกนะครับหลุดมาได้ยังไงไม่รู้ ช่วงที่เรารอยอดนะครับ ก็อากาศก็จะ ความชื้นสัมผัส เหมาะแก่การออกดอกนะครับเขาก็เลย ไปทางด้านดอกเยอะกว่าทางด้านยอดนะครับยอดก็เลยเพิ่งจะมา อยากบอกว่าผมแต่งกิ่งไปประมาณสิงหาเนาะ วันที่สิบห้านะครับสิบถึงสิบห้าแต่งกิ่งนี่ ก็เลย มีปัญหาเรื่องของ อากาศด้วยนะครับก็มีผลหลักๆเลยอากาศแล้วก็ ระบบ รากเขา นะครับรากเสียหายเยอะต้นที่ลูกเยอะ แต่โดยรวมโซนนี้ก็ออกมาพร้อมๆกันหมดเนาะยอดฝั่งพัทลุงอะไรเนี่ยนะครับ สตูลนี่ผมไม่แน่ใจสตูลนี่น่าจะ ก่อนแล้วสตูลนี่เป็นอันดามันเนาะอยู่ อยู่หลังเขาพวกเนี้ย สตูล วันนี้ก็ เรียบร้อย เก็บแมลงน่าจะอยู่อยู่ชุดนี้ ชุดที่หนึ่งของผมเนาะ เดี๋ยวชุดที่หนึ่งชุดที่สองเนี่ย ชุดเนี้ย ผมจะคือไม่ได้นับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปทำทวายเนาะ ผมจะไปนับชุดที่หนึ่ง ก็ประมาณ เดือนธันวานะชุดหนึ่งชุดสองชุดสามก็ก็ไปเมษานะ แขนงค่อนเยอะเลยครับนี่ อยู่ด้านในนี่ก็ใส่ทิ้งตลอดนะครับ นี่แหละงานสวน ก็จะแบบทำไปเรื่อยทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุด หยุดก็คือฝนตกพวกเนี้ย ทำอะไรไม่ได้ โอเค นี่ นี่ทนที่เราไว้ลูกค่อนข้างเยอะเนี่ยเห็นไหม เหตุผลหนึ่งที่ผมจะไปเอา ดอกทวายด้วย ล่าช้า อันนี้ไม่ได้เป็นหมอนทองนะครับเราก็เกี่ยวทิ้ง เดี๋ยวจะมาพวกเสียบยอด โอเคเนาะโดยรวมก็จะประมาณนี้ ใบหนึ่งเริ่มมา เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายพอเป็น แนวทางเนาะ ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะก็จังหวัดอื่นเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะใบหนึ่งใบสองมาแล้วนะครับ โซนฝั่งพัทลุงโซนเนี่ยริมอ่าริมเทือกเขาบรรทัดเนี่ยก็จะค่อนข้างล่าช้า โอเค ผมก็จบไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ